ประสบการณ์หลอนจากคุณเก คุณเกได้เล่าว่า ณ โรงงานแห่งหนึ่ง แถบชานเมือง โรงงานแห่งนี้มีคนงานอยู่ประมาณสองร้อยคน และก็เปิดทำงานอยู่สองกะ โดยมีเกกับฟิล์ม แล้วก็พิมพ์ ทั้งสามเป็นเพื่อนกัน และสามคนนี้ พวกเธอก็อยู่ฝ่ายผลิต ฝ่ายผลิตจะทำงานแค่กะกลางวัน พวกที่อยู่ประจำเครื่อง ถึงจะได้เข้ากะ อยู่มาวันหนึ่ง ช่วงลูกค้าสั่งสินค้ามากขึ้น และเธอทั้งสามกับเพื่อนๆฝ่ายผลิต ก็ต้องอยู่ทำโอทีถึงห้าทุ่มทุกวัน ในแต่ละวันพอเลิกโอทีแล้ว พี่เอซึ่งแกเป็นหัวหน้า ก็ต้องเดินตรวจตา และปิดไฟบางส่วนก่อนกลับบ้านทุกครั้ง และพี่เอแกก็เป็นคนที่ชอบซื้อหวย แต่ก็ไม่เคยถูก ด้วยความที่พี่เอก็อยากถูกหวย และยังสนิทกับทั้งสามคนมาก และพี่เอก็พูดขึ้นมาว่า
เก๋ เลิกโอทีแล้ว พาพี่ไปที่หลังโรงงานหน่อยนะ ไปทำอะไรเหรอคะพี่เอ๋ เถอะน่า พาพี่ไปหน่อย ก็ได้ค่ะ
เมื่อพูดคุยกันเสร็จแล้ว ต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตนเอง จนกระทั่งเสียงออดโรงงานดังขึ้น นั่นก็คือเวลาห้าทุ่ม ด้วยความกลัว เก๋จึงชวนฟิล์มกับพิมพ์ไปด้วย แล้วทั้งสามก็มายืนรอพี่เออยู่ที่หน้าป้อมยาม พอพี่เอเดินตรวจตาปิดไฟเสร็จ แกก็เดินออกมาหาทั้งสาม เมื่อมาถึง แกก็พูดขึ้นมาว่า
ดีดี ไปกันหลายๆคนนี่แหละ
จากนั้นพี่เอ แกก็พาทั้งสามคนเดินไปที่หลังโรงงาน เมื่อมาถึงหลังโรงงาน แกก็พาเดินลึกเข้าไปอีก เมื่อเข้ามาถึงประมาณห้าสิบเมตร มันก็มืดมาก แล้วพี่เอแกก็เดินไปหยุดอยู่ที่ศาลไม้เล็กๆหลังหนึ่ง
ถึงแล้ว ตรงนี้แหละ
และข้างศาลไม้ก็มีต้นไม้ขึ้นอยู่สองสามต้น จากนั้นพี่เอ แกก็ล้วงเอาแป้งออกมาจากกระเป๋า แล้วไปทาที่เสาของศาล แล้วพี่เอแกก็ใช้มือถูไปถูมา สรุปว่าพี่เอแกชวนทั้งสามมาขอหวย และให้พวกเธอมาเป็นเพื่อนนั่นเอง ในระหว่างนั้นพี่เอก็พูดขึ้นมาว่า
ถ้าลูกช้างถูกหวย ลูกช้างจะซื้อเหล้ากับหัวหมูมาถวาย
เก๋กับเพื่อนๆก็ได้แต่ยืนอยู่ข้างๆจังหวะเดียวกันนั้นก็มีสายลมพัดผ่านมา บรรยากาศยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีก จนเวลาผ่านไปประมาณสิบนาที พี่เอแกก็บอกว่าเสร็จแล้ว ในขณะที่ทุกคนกำลังจะเดินกลับนั้น ฟิล์มก็เผลอมองขึ้นไปที่ต้นไม้แถวนั้น เธอก็เจอเข้ากับผู้ชายร่างใหญ่นั่งหย่อนขาลงมา จนทำให้เธอถึงกับยืนอึ้งไปสักพัก แล้วเก๋ก็ถามกับฟิล์มไปว่า
ฟิล์ม แกเป็นอะไร
เมื่อฟิล์มมองไปอีกทีก็ไม่เจอกับอะไร และฟิล์มก็ตอบกับเก๋ไปว่า
เปล่า ไม่มีอะไร
พอพิมพ์ได้ยินเพื่อนพูดแบบนั้นทำให้พิมพ์รู้สึกกลัวขึ้นมาแล้วก็พูดขึ้นมาว่า
ฟิล์ม แกอย่ามาล้อเล่นนะ คนยิ่งกลัวๆอยู่
จากนั้นพี่เอก็พาทั้งสามเดินกลับออกมา เมื่อเดินมาถึงหน้าโรงงานตรงป้อมรปภรปภคนหนึ่งก็ถามขึ้นมาว่า ไปขอหวยมาเหรอ ได้ตัวไหนมาล่ะ บอกข้าบ้างสิ พี่เอแกก็บอกว่าไม่ได้ จากนั้นก็พากันเดินกลับไปที่ห้อง ในระหว่างที่เดินอยู่นั้นพี่เอเขาก็พูดขึ้นมาว่า สามสองห้าพวกเอ็งอย่าลืมซื้อนะ แล้วแกก็กำชับอีกว่า ห้ามบอกใครเด็ดขาด ทั้งสามคนก็พยักหน้าให้แล้วรับปากพี่เอไป พอเดินกลับมาถึงห้องพี่เอแกก็เดินแยกไปอีกทางเพื่อเดินเข้าห้องของแก ทั้งสามสาวก็พากันเข้าห้อง ในคืนนั้นเองฟิล์มเธอก็ฝันว่าได้กลับไปที่ศาลไม้นั้นอีกครั้ง และได้พบกับชายร่างใหญ่คนนั้นยืนอยู่ข้างต้นไม้ และชูนิ้วขึ้นสามครั้ง สาม สอง แล้วก็ห้า จากนั้นเธอก็สะดุ้งตื่น จนเวลาก็ผ่านพ้นไปจนถึงตอนเช้าของวันที่หนึ่ง ซึ่งเป็นวันหวยออกพอดีทั้งสามก็ตื่นกันตามปกติ อาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน เมื่อทั้งสามเดินมาถึงโรงงาน แล้วพี่เอก็เดินถือโทรศัพท์เข้ามาหาทั้งสาม ฟิล์มก็ถือโอกาสเล่าความฝันให้ฟัง พี่เอแกก็พูดขึ้นมาว่า
เห็นไหมล่ะ ตรงกันพอดีเลย
พอพี่เอได้ยินเรื่องราวความฝันของฟิล์ม พี่เอแกก็จัดหนักแบบว่าพันคูณพัน เกกับฟิล์มแล้วก็พิมพ์ ก็ซื้อกันคนละร้อยคูณร้อย จากนั้นเวลาทำงานของทุกคนก็มาถึง ทุกคนต่างก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ พอตอนเที่ยงมาถึงพี่เอกับทั้งสามก็มานั่งคุยกันจนหมดเวลาพัก จนกระทั่งถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย หวยก็ออกสามสองห้าจริงๆ พี่เอแกก็ดีใจมาก จนต้องวิ่งมาพูดคุยกับทั้งสาม แล้วเย็นนี้พี่เอแกก็ไม่มีโอทีซะด้วยเพราะเป็นวันเสาร์เมื่อเลิกงานเสร็จแล้ว ทั้งสามสาวก็ไปชวนพี่เอเพื่อไปซื้อของแก้บนกันแต่พี่เอกลับบอกมาว่า
เอาไว้วันหลังเถอะ วันนี้ไม่ว่าง
ทั้งสามจึงต้องไปซื้อของแก้บนกันเอง แล้วเย็นในวันนั้นพี่เอแกก็ไปซื้อเหล้ากับกับแกล้มมามากมาย เพื่อมาเลี้ยงเพื่อนที่โรงงาน จนเวลาผ่านไปเป็นอาทิตย์ เก๋ก็คิดว่าพี่เอแกคงซื้อของไปแก้บนแล้วจึงไม่ถามแกอีก อีกอย่างก็กลัวถูกด่าว่ายุ่งมากเลยไม่พูด ในเย็นวันหนึ่งขณะที่พี่เอกำลังปิดไฟตอนเลิกงานเหมือนปกติ แกก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองแกอยู่ตลอดเวลา จากนั้นพี่เอจึงหันหลังกลับไปแต่ก็ไม่เจออะไร พอหันหลังกลับมาอีกที พี่เอแกก็เจอกับชายชรารูปร่างหน้าตาเต็มไปด้วยเลือดยืนประจันหน้ากับแกแบบไม่ถึงเมตร พี่เอตกใจมากจนแกเป็นลมล้มพับไป จนเวลาผ่านไปนานพอสมควร เมื่อรปภไม่เห็นพี่เอออกมาสักที จึงพากันเข้าไปตามหา เมื่อถึงก็เจอกับพี่เอนอนหมดสติอยู่กับพื้น จึงช่วยกันหาออกมาหน้าโรงงาน พอเวลาผ่านไปสักพัก พี่เอแกก็รู้สึกตัว แกมีท่าทีลนลานและหวาดกลัว ปากก็พูดแต่ว่าผีผีแต่เมื่อทุกคนช่วยกันปลอบ แกก็มีอาการดีขึ้น แล้วฟิล์มก็ถามขึ้นว่า
ผีที่ไหนเหรอคะพี่เอ๋ อยู่ตรงพาเหรดงานข้างหลัง เป็นชายชราร่างสูงใหญ่
ฟิล์มก็นึกออกทันทีพอตอนที่ไปขอหวย ฟิล์มเธอก็เห็นเหมือนกัน แล้วฟิล์มก็ถามกับพี่เอไปว่า
แล้วพี่เอ๋ ไปแก้บนที่ศาลไม้หลังโรงงานรึยังคะ
พี่เอถึงกับนิ่งไป แล้วแกก็บอกว่าแกลืม รปภ.ก็พูดขึ้นมาว่า นั่นแหละ เขามาตามสัญญา พอตอนเช้าของอีกวันมาถึงพี่เอแกก็ไปหาซื้อข้าวของเพื่อที่จะมาแก้บน พอหลังจากนั้น เมื่อเวลาผ่านไปหลายวันพี่เอแกก็ไม่เจอกับชายชราร่างใหญ่คนนั้นอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ